สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะเรามาดูว่ากระบวนการในการประกอบ power supply ซึ่งเป็น เจ้าตัว power supply ที่ใช้กับ บอร์ดของเรานะฮะ มันจะเป็นชุดนี้ ในถุงเนี่ยมันจะประกอบด้วยอุปกรณ์ เดี๋ยวผมจะแกะออกมาดูนะฮะ มันมีอยู่ ประมาณ หลายตัว นี่คือแผ่น PCB ที่ประกอบอุปกรณ์ SMD ไว้แล้ว ซึ่ง SMD เนี่ยเราก็จะอธิบายใน หนังสือนะฮะ ว่า มันมีอะไรบ้าง นี่ ซึ่งมีชิปอยู่ นี่คือชิปนะฮะชิปที่วางอยู่บน แผ่น PCB วิธีการ test ก่อนที่เราจะประกอบ อุปกรณ์นี้ลงไปนะฮะ เราจะต้องมีเจ้าตัว DC Jack ตัวนี้ เสียบลงไป DC Jack เสียบลงไป แล้วก็เอาอะแดปเตอร์ซึ่งอะแดปเตอร์ที่ เรามีก็จะเป็นอะแดปเตอร์แบบนี้หรือ แบบนี้ก็ตาม ที่มีขั้วบวกอยู่ข้างใน แล้วก็ลบอยู่ข้างนอกประมาณนี้นะโดยทั่วไปอะแดปเตอร์พวกนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนั้น เสร็จแล้วเมื่อเราเสียบลงไปเนี่ยเราก็ เอาไฟเสียบจึ๊กลงไปเลย เสียบไฟจึ๊กลงไปเลย แล้วก็ ไฟสีแดงจะติดขึ้นมาบนบอร์ด เพราะนั้นมันจะเข้ากระบวนการในการประกอบบอร์ดของเราเริ่มต้นบัดกรีไอ้เจ้าตัวนี้ก่อน วิธีการนะฮะวิธีการ เสียบลงไปแล้วก็บัดกรีตัวนี้หรือไม่ก็ใช้เทป กาวย่นพวกนี้ ดึงออกมา แล้วก็ แปะลงไป แปะปุ๊บ รั้งเอาไว้ ประมาณนี้นี่คือลูกทุ่งนะครับแบบลูกทุ่งเสร็จแล้วเราก็วางเอาไว้ บัดกรีเลยใช้ตะกัว บัดกรีขาใดขาหนึ่งก่อน วิธีการบัดกรีนะครับ ใช้ หัวแร้งจิ้มลงไปบนชิ้นงาน นับ1 2 3 1 2 3แล้วก็จิ้มตะกั่วลงไป จิ้มตะกั่วลงไป ฟึบ เสร็จแล้ว1จุด นะ นี่เสร็จแล้ว1จุด ประมาณนี้ พอเสร็จแล้วเราก็แกะไอ้เจ้าตัวนี้ออก นะฮะแล้วก็ ปรับแต่งให้สวยงาม มันเบี้ยวอยู่หรือเปล่าถ้าสมมุติว่ามันไม่เบี้ยว ถ้ามันไม่เบี้ยวก็บัดกรี อีกชุดหนึ่งได้เลยนะอีกสองขาที่เหลือได้เลย นะฮะ นี่ก็เหมือนกัน จะประมาณนี้ รอยบัดกรีก็จะมันวาวประมาณนี้หัวแรงต้องมีความร้อนพอสมควรนะฮะ นี่ก็จะได้มันวาวประมาณนี้ หลังจากนั้นก็ลองเทสดูได้นะฮะเสียบจึ๊กลงไป ต้องติดแล้วนะฮะ ไฟติดแล้ว พอติดแล้วทีนี้ตัวต่อไปที่เราจะทำการบัดกรีก็คือตัว IC ตัวนี้ ตัวต่อไปนะครับเราจะบัดกรีเจ้าตัว IC ลงไปบนนี้ IC เนี่ยมันจะมีข้างหลังอยู่มันจะมีร่องข้างหลังอยู่แล้วก็ มีแถบ ชุดเนี้ยเพื่อที่จะให้เห็นว่าไอ้เจ้าตัวนี้คือตัวข้างหลัง นะแล้วส่วนนี้คือส่วนข้างหน้านี่มีแถบอยู่ตรงนี้ ดังนั้นนี่คือหน้าตาของเจ้าตัว IC เพราะฉะนั้นนี่คือแถบที่อยู่ข้างหลังไอ้นี้คืออยู่ข้างหน้า เพราะนั้นมันจะหันหน้าไปฝั่งนี้ นี่ จะหันหน้าไปฝั่งนี้ จะประมาณนี้ เสร็จแล้วบัดกรีลงไปได้เลย เน้นย้ำนะครับหัวเร้งความร้อนต้องพอประมาณนะฮะ แล้วก็จิ้มลงไป ประมาณ3วิ จิ้มลงไปประมาณ3วิแล้วก็ ไล้ตะกั่ว โอเค เนี่ยบัดกรีแล้วก็รูดขาขึ้นมา หลังจากนั้นก็ทำการตัดขา ด้วย คีมตัดตัดขาด้วยคีมตัดนะครับ ถ้าสมมุติว่ามัน เราไม่ให้มันกระเด็นเข้าตาเราก็จับเอาไว้นะฮะกดที่ตัวนี้ไม่ได้กดนะฮะกันเอาไว้แล้วก็ตัดมันก็จะไม่กระเด้งกระดอน จะประมาณนี้ ครับ เสร็จแล้วหนึ่งตัว ตัวต่อมาสิ่งที่เราจะต้องบัดกรีคือ ตัว resistor หรือเราจะบัดกรีตัว resistor ก่อนก็ได้ นะ มันจะได้เรียบแต่นี้ผมจะบัดกรีตัวนี้ก่อนเพื่อที่จะเห็นว่า มันมีตัวนี้แล้วแต่มันยังไม่มีไฟออกไปที่5โวลต์นะฮะ ถ้าเราเสียบชึกขึ้นมา นี่ ไฟสีแดงมันก็ติดเพียงดวงเดียว เสร็จแล้วดวงต่อมาที่เราจะใส่ก็คือ resistor แล้วก็ capacitor ตัวใหญ่นะครับดูขั้วด้วย ขั้วจะอยู่ฝั่งนี้นะขั้วบวก เสียบลงไป ค่าตรงนี้จะใช้ประมาณ100ถึง 1,000 นะฮะค่าเท่าไหร่ก็ได้ใส่ได้เลย ตัวนี้100จนถึง 1,000 ดีเลย ตัว R เนี่ยบัดกรี ทีเดียวเลย ทั้งสองขา รอยบัดกรีจะต้องเป็นภูเขาให้ดีนะฮะ เสร็จแล้วเหมือนเดิมตัดออก ตัดออก ประมาณนี้ โอเค นะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะฮะนี่เสร็จเรียบร้อย เสียบเหมือนเดิมลองดูนะฮะไอ้นี้ผมที่จริงแล้วมันประกอบครั้งเดียวทั้งหมดเลยแต่นี่ผม จะให้ดูว่ามันมีไฟเหมือนเดิม นะยังไงก็แล้วแต่มันไม่สามารถที่จะเกิดไฟ ชุดนี้ขึ้นมาได้ ตราบใดที่เรายังไม่ได้ใส่ capacitor timer ตรงนี้นี่คือ timer นะ ใส่ลงไป กดลงไปให้สุดนะฮะ กดลงไปให้สุดปุ๊บ โอเคแล้วก็บัดกรี โอเค ได้เสร็จก็ตัดขา เมื่อเราใส่ IC timer ลงไปแล้ว IC capacitor timer ลงไปแล้ว นะฮะเสียบจึ๊กขึ้นมาเห็นไหม ไฟสี เขียวเนี่ยมันจะติดขึ้นมาไฟสีเขียวนี่ติดหมายถึงอะไรหมายถึงว่ามันจะจ่ายไฟ 5 โวลต์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นไฟ 5 โวลต์ที่จ่ายออกมาถ้าสมมุติว่าเกิดโหลดมันช็อตเนี่ยฮะผมทำให้มันช็อตดูปุ๊บ นะฮะ แล้ว ไฟสีแดงมันก็จะติดนี่คืออาการ protect แล้ว ถ้า protect ในลักษณะแบบนี้มันไม่สามารถที่จะจ่ายไฟออกมา นี่ฮะที่จุดนี้ได้อีกต่อไป นะดังนั้นกระบวนการเมื่อจ่ายไฟชุดนี้ออกมาแล้วไม่สามารถจ่ายไฟชุดนี้ออกมาได้แล้วเนี่ยวิธีการ reset ง่ายที่สุดก็คือถอด ชึก แล้วก็เสียบใหม่ นี่ฮะกลับมาเหมือนเดิมทีนี้เวลาเราจะบัดกรีไอ้เจ้าตัวนี้ นะ terminal 4ตัวแล้วก็3ตัวนี้ทำยังไง วิธีการง่ายที่สุดเลยเราก็เสียบ ชุดนี้ลงไป บนบอร์ดของเรา เสียบลงไปบนบอร์ดของเรานะฮะ เสียบให้ถูกด้วยนะฮะมันจะ นี่ ตัวขาของมันเสียบตามขานะฮะเสียบตามนี้ อย่าเสียบตามขวางนะครับนี่ เสียบชึกลงไป อันนี้ก็เสียบลงไป ไอ้นี้ก็เสียบลงไป นี่ฮะ อันนี้คือ1ตัว นี่คือ1ตัว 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 เสร็จแล้ว เราก็เอาเนี่ย บอร์ดของเราที่ทำเสร็จแล้วเนี่ย มาเสียบตรงกับร่องของมันพอดี นี่ฮะ ตรงกับร่องของมันพอดี เห็นไหมฮะ นี่คือร่องของมัน ถ้าเราถอดออกมาเนี่ย มันจะเป็นชุดของมันเนี่ยนี่คือชุดของมัน สีขาวอาจจะมองไม่เห็น เสียบชึกลงไป นะฮะ พอเสียบลงไปชึก บัตรกรีเลยครับอันดับแรกบัตรกรี1รูก่อนนะฮะ บัตรกรี1ตัวก่อน บัตรกรี1ตัว แล้วก็บัตรกรีอีก1ตัวด้านหลัง เมื่อเราบัตรกรี ให้ครบ เมื่อเราบัตรกรีครบแล้วเทสดูอีกทีหนึ่ง นะ เนี่ยมันไม่ช็อตละ ไฟสี เขียวเนี่ยติดขึ้นมา ไฟสีเขียวติดขึ้นมาสรุปว่าไฟพร้อมที่จะใช้งานแล้วแล้วเราก็ต่อ terminal ขึ้นมาอีกชุดหนึ่งวิธีการต่อ terminal ก็ต้องถอดแล้วก็ เสียบอุปกรณ์ terminal ซึ่งเป็น pin header เข้าไป3ตัว สีน้ำเงินเนี่ยฮะเอาไว้เป็น ground นี่ สีน้ำเงินเป็น ground แล้วก็สีเหลือง 12 โวลต์ แล้วก็ สีแดง 5 โวลต์ ปึ๊บขึ้นมาแล้วทีนี้เวลาเราจะบัดกรีมันบัดกรียากเพราะว่ามันจะคว่ำตัวช่วยของเราก็คือเทปกราวนี้แหละ ครับแปะเทปกราวลงไป ง่ายที่สุดเลยลูกทุ่ง เมื่อเราได้ บัดกรี ตัว terminal pin header เข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ ปรับดัดแปลงโน่นนี่นั่นให้มัน ใช้งานค่อนข้างง่าย ทีนี้เข้ากระบวนการ test ไฟ เราก็เสียบลงไปบนบอร์ดของเรา นะฮะเสียบลงไปบนบอร์ดของเราแล้วก็วัดไฟเลย ตั้งมิเตอร์ที่ 20 หรือมิเตอร์แบบไหนก็ได้ auto ถ้า auto เราก็สามารถสร้างตั้ง auto ได้แต่นี่ผม ของผมเป็นแบบนี้แบบธรรมดา เสียบไฟ ปึ๊บขึ้นมานะฮะแล้วก็ขา ground นี่คือขา ground นะ จิ้มที่ เส้นกลาง นะขั้วกลางขั้วนี้ นะ แล้วก็ แตะที่5โวลต์ มันจะได้ประมาณ5โวลต์หรือ 4.9 บนหน้าจอมิเตอร์ของเรานะฮะ 4.9 แล้วก็ 12 จะประมาณนี้ แล้วถ้าโหลดช็อต แตะดูปื๊ดนะฮะนี่เห็นไหม ไฟสีแดงมันก็จะเกิดขึ้น ถอด ชึกขึ้นมา เสียบใหม่ ไฟสีน้ำเงินขึ้น โหลดช็อตอีกปื๊ดนี่ การช็อตเร็วช็อตช้าขึ้นอยู่กับ capacitor ตัวนี้ หรือ R ตัวนี้ เดี๋ยววิธีการดัดแปลงแล้วก็วงจรเดี๋ยวผมจะบอกใน ตัวคอร์สออนไลน์ของเรา